ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถตุกๆกลับไปในบริเวณวัดนะครับ น่าจะ ใช้เวลาแค่แบบ หนึ่งหรือสองนาที เพราะว่าตอนที่เดินยังแบบผมยังรู้สึกว่ามันเร็วเลยกะว่าเดี๋ยวเรากลับไปในสถานที่ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่า เราเรียกกันว่ามกุฏพัฒนาเจดีย์แต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านอินเดียหรือคนอินเดียจะเรียกในนามของรามคามนะครับบริเวณสองข้างทางที่เรามาก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็วัดไทยวัดทิเบตวัดพม่ามีรถอย่างรถตุกๆที่ผมนั่งก็จะเป็นรถไฟฟ้านะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบที่คยาพุทธคยาที่เราเคยไปก็จะเป็นรถอีกประเภทหนึ่งอ่ะตอนนี้ผมถึงละ อันนี้นี่นี่เราผ่านร้านตัดผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณของ มกุฏพันธนะเจดีย์แล้วนะครับ กล้องขนาดใหญ่ก็จะไม่อนุญาตให้นำเข้านะ ก็สามารถใช้ได้กล้องขนาดเล็กหรือว่ากล้องมือถือเท่านั้น มกุฏพันธนะเจดีย์เป็นที่อยู่ทางทิศตะวันออกที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานนะครับ จากประวัติที่ผมอ่านมาพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้เจ็ดวันทางกษัตริย์แล้วก็เหล่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าก็ย้ายพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มาถวายพระเพลิงที่นี่นะครับ ที่นี่ก็ถูกสร้างเป็นสถูปขึ้นมาโดยพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นผู้ที่สร้างสถูปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือเป็นที่ที่ถวายพระเพลิงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สถูปนี้อาจจะดูเหมือนกองอิฐนะ มีขนาดทั้งหมดความกว้างถึง สี่สิบหก เมตร สิบสี่ เซนติเมตร แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สามสิบเจ็ด เมตร สามสิบแปด เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าหน้าตา ของอิฐที่อยู่ตรงนี้เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ก็หน้าของเราก็จะเป็นมกุฏพันธนาเจดีย์แล้วนะครับ แต่ว่ารองเท้าผมก็จะแนะนำให้ทุกคน หันหัวออกแบบนี้ จะเป็นการทริคเล็กๆที่เหมือนแบบเราเคารพต่อสถานที่ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของอิฐหินนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากบริเวณหน้ามกุฏพันธนาเจดีย์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ใกล้วัดไทยกุสินาราที่สุดก็คือจุดโทมนาพราหมณ์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นแบบชาวพุทธเข้าไปกราบไหว้กันเรื่อยๆเลยนะ ข้างทางก็จะเป็นเหมือนแบบ ขายเป็นขนมนะ แล้วอย่างฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแบบพวกปานิปุรีหรือซาโมซ่าที่แบบเราเห็นกันบ่อยๆ นี่ก็จะเป็นซาโมซ่านะครับ Thai Temple
उधर गया है, वो जा रहा है।
โอเค
चाय पीना है।
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เดินไปก็ได้ เพราะว่ามันใกล้มากเลย ไปอะ Thai Temple ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับไป บริเวณโชมนพราหมณ์กันนะครับ นี่ผมอยากให้ดูว่า นี่คือ อาหารสองข้างทาง ที่เรามากันนะ จริงๆแบบอยากทำคลิปแบบกินอาหารข้างทางด้วยอะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีเวลาหรือเปล่า โอเค thank you ตอนนี้ผมอยู่บริเวณข้างวัดไทยกุสินารานะครับ จะเป็นทางตรงเดินเข้าไปเลย เป็นทางที่ไปเจดีย์โทมนาพราหมณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุมชนหมู่บ้าน เป็นที่ที่คนไม่ค่อยได้มากันเท่าไหร่นะ นี่ก็จะเป็นแบบรถที่เขาแต่งงาน จะมีการแบบตกแต่งแบบนี้ จะเป็นเส้นทางเล็กมากๆที่รถแบบ เข้าออกได้แบบแค่ทางเดียวด้วยซ้ำไป ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณภายในที่ เป็นที่สันนิษฐานว่าเป็นที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เนี่ยเป็นที่ที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกทั้งหมดเป็น แปด ส่วนด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาภายในก็จะเห็นเป็นเหมือนต้นโพขนาดใหญ่ ที่มีการสันนิษฐานว่าจะมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุในบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเดินดูบริเวณโดยรอบกันดีกว่า ข้อมูลคร่าวๆที่ ผมเคยฟังจากพระอาจารย์ท่านเล่ามานะครับ ก็หลังจากที่เราถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็จะมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ กษัตริย์ทุกแคว้นทุกที่ก็อยากจะได้พระบรมสารีริกธาตุก็จะมีการแย่งชิงกัน โทมนาพราหมณ์ซึ่งเป็นเหมือนแบบอาจารย์เป็นที่เคารพในสมัยนั้น ก็จะเป็นคนที่คอยจัดสรรและแบ่งพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด แปด ส่วนให้กับทั้ง แปด แคว้นด้วยกัน เพราะว่ากษัตริย์ในสมัยนั้นนะจะค่อนข้างนับถือโทมนาพราหมณ์ค่อนข้างมาก จริงๆที่นี่น่าจะต้องมีเสาอโศกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ตรงนี้เราเห็นรอบๆก็จะเป็นต้นโพแล้วก็พุทธรูปข้างหน้าที่ชาวพุทธได้มากราบไหว้กัน จุดนี้จะเป็นจุดพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพนะครับตอนนี้ผมพาทุกคนไปดูสถานที่สำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบริเวณเมืองกุสินาราเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แรกที่เราไปตอนเช้าก็จะเป็นที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพาน สถูปสารวโนทยานนะครับ ก็จะเป็นทั้งสถูปแล้วก็เป็นวิหารที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปปางปรินิพพานนะ แล้วก็ตอนบ่ายผมมีโอกาสพาทุกท่านไปบริเวณมกุฏพันธนาเจดีย์เป็นที่ที่ถวายพระเพลิงพระสรีระสังขารขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นที่สุดท้ายที่ผมพามาจุดที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปในบริเวณวัด ซึ่งทางเดินกลับก็จะผ่านอย่างด้านข้างของผมก็จะเป็นแบบวัดไทยกุสินารา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทุ่งมัสตาร์ดนะครับ คนอินเดียในประเทศที่ค่อนข้างยากจนก็จะมีทุ่งมัสตาร์ด จะปลูกเป็นทุ่งมัสตาร์ดที่ทำน้ำมันมัสตาร์ดกัน แล้วก็จะสลับกับการปลูกข้าวนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปที่วัดไทยกุสินาราใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะ อยากพาทุกคนไปรู้มุมมองต่างๆของประเทศอินเดีย หรือว่าพาทุกคนไปสัมผัสอินเดียในมุมมองที่อาจจะมีคนเคยเห็นแล้วบ้าง หรือว่ามีมีคนที่ยังไม่เคยเห็นบ้างอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> Sorry สำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้เลยนะครับ ว้าว หืมตอนนี้มีคุณลุงขอทานกำลังตามผมอยู่ แต่ไม่เป็นไร อาศัยว่าเราก้าวเท้ายาวแล้วเราเดินเร็วกว่าเขาสำหรับ vlog วันนี้น่าจะเท่านี้นะครับ ใครที่อยากให้ผมพาไปไหนก็คอมเมนต์ได้หรือว่าอยากให้ผมพาไปกินยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามทำข้อมูลให้ถูกต้องที่สุด แล้วก็อยากพาทุกคนไปรู้มุมมองต่างๆของประเทศอินเดีย หรือว่าพาทุกคนไปสัมผัสอินเดียในมุมมองที่อาจจะมีคนเคยเห็นแล้วบ้าง หรือว่ามีมีคนที่ยังไม่เคยเห็นบ้างอะไรเงี้ย ผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย